ตกรอบอีกแล้วกู
ขอร้องอย่าขำเย้คำแรกคำแรก
อุ้ยอันนี้คือเอาเลยเหรอ
เอาเลยนี่
เอาเลยเอาเลยจ้าแล้วนะได้แล้วเนี่ย
โอเค
ขนมอะไรวัวบินได้ โคลอน
สัตว์อะไรที่ชอบแอบหลับตอนออกล่าเหยื่อ วูฟทำไมหมอนวดไม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยว เพราะหมอนวดชอบคลายเส้น
รถอะไรควรใช้ครีม รถยนต์
ใครใส่ใจเรามากที่สุด เอ เพราะเอแคร์
กบอะไรหาไม่เจอ กบดาน ยังไหวยังไหว
มดอะไรใจ